สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นายอยู่นี้ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ Netflix ที่มีชื่อเรื่องว่า Fate the Winx Saga ซีซั่นที่หนึ่ง จากการ์ตูนสู่ซีรีส์แนวแฟนตาซีเวทมนต์ เรื่องราวของ fairy ห้านางฟ้า ที่พวกเธอเข้าเรียนในโรงเรียนเวทมนต์อย่างอันเฟีย ซึ่งมันก็เป็นเรียนประจำในโลกคู่ขนานนี้ และแต่ละคนต้องเรียนรู้การใช้พลังเวทมนต์ตามพลังธาตุของตัวเอง พร้อมกับรับมือเรื่องความรัก การแข่งขัน และปีศาจที่พวกมันกำลังจะเข้ามาคุกคามชีวิตของพวกเธอ เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่ง เรื่องก็เริ่มที่บูม ซึ่งวันนี้มันก็เป็นวันแรกที่เธอนั้นย้ายเข้ามาเรียนที่สถาบันเวทมนต์ในโลกคู่ขนานที่ชื่อว่าอันเฟลีย ซึ่งพอมาถึงเธอก็ได้เจอกับหนุ่มที่ฮอตที่สุดของโรงเรียนนี้อย่างสกาย ในเมื่อความสวยของบลูมมันเตะตาจึงทำให้สกายนั้นเขาเดินมาพูดคุยกับน้องใหม่อย่างเธอ และเขาก็ยังพูดถามกับบลูมอีกว่าเธอมาจากอาณาจักรไหนกัน แต่คำตอบที่ได้ยินจากปากของเธอกลับไป นั่นก็คือเธอมาจากแคลิฟอร์เนีย ซึ่งบลูมเธอก็เลยพูดตอบกับสกายไปว่าฉันมาจากโลกมนุษย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ฉันก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีโลกคู่ขนานแบบที่พวกเราอยู่ตอนนี้ด้วย และหลังจากนั้นเธอก็ได้เจอกับสเตลล่ารุ่นพี่ที่ฮอตที่สุดในปีสอง ซึ่งอาจารย์ดาวลิงอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนนี้ ซึ่งเธอก็ส่งให้สเตลล่ามาคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กใหม่อย่างบลูม ซึ่งสเตลล่าเธอก็พูดบอกกับบลูมอีกว่าหลังจากที่เธอก้าวข้ามโดมประตูมิติโลกคู่ขนานนี้มาแล้ว ถ้าเธออยากจะกลับไปหาพ่อแม่ของเธอ ฉันก็อาจจะสามารถช่วยเธอได้ และพอเธอพูดจบสเตลล่าเธอก็โชว์แหวนข้ามมิติ ซึ่งมันก็เป็นมรดกตกทอดจากแม่ของเธอ และหลังจากนั้น เธอก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับบลูมฟังว่าในโลกคู่ขนานแห่งนี้มันมีทั้งหมดเจ็ดอาณาจักร และหลังจากที่เธออยู่ในโรงเรียนนี้ได้สักพัก เธอก็จะรู้จักมันเอง หลังจากนั้นบลูม เธอก็ได้เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ดาวลิง อาจารย์ใหญ่ของอันเฟลีย ซึ่งเธอก็พูดบอกกับบลูม ว่าเหตุผลที่ฉันให้เธอเข้ามาเรียนในโรงเรียนคู่ขนานแห่งนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอเป็น fairy ธาตุไฟ ซึ่งตอนนี้เธอก็ยังไม่สามารถควบคุมพลัง หรือความสามารถของธาตุของเธอได้ ฉะนั้นเราจะเริ่มเรียนคลาสแรกกันในวันพรุ่งนี้ ซึ่งดาวลิงเธอก็ยังเล่าให้กับบูมฟังอีกว่านักเรียนที่จบจากอันเฟียไป พวกเขาจะได้เป็นผู้นำอาณาจักรและผู้นำกองทัพ ซึ่งทั้งเจ็ดอาณาจักรนี้ พวกเขาก็ช่วยกันสร้างโลกคู่ขนานนี้ขึ้นมา และถ้าเธอเรียนจบที่นี่ เธอก็จะเป็นเหมือนกับพวกเขา แต่ทางด้านบลูม เธอก็ตอบกลับอาจารย์ใหญ่ไป ว่าที่นี่มันน่าทึ่งมาก แต่มันก็ไม่ใช่บ้านของหนู และเหตุผลเดียวที่หนูมาที่นี่เพราะคุณสัญญากับหนูเอาไว้ว่าพวกคุณจะสอนให้หนูควบคุมพลังที่หนูมีและหลังจากการสนทนานี้จบลงบลูมเธอก็ลากกระเป๋าเอามาเก็บที่ห้องพักของเธอซึ่งห้องพักของเธอนั้นมันก็เป็นห้องขนาดใหญ่ที่มีห้องโถงส่วนกลางและก็ห้องแยกซึ่งบลูมเธอก็วิดีโอคุยกับพ่อและก็แม่ของเธอว่าเธอนั้นอยู่กับสาวๆอีกสี่คนซึ่งนั่นก็คือสเตลล่ามิวซ่าเทอร่าและก็ roommate ของเธอที่ชื่อว่าไอชาซึ่งพ่อแม่ของบลูมนั้นพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าลูกสาวของพวกเขานั้นเธอย้ายมาเรียนในโรงเรียนเวทมนต์ที่โลกคู่ขนานแห่งนี้ซึ่งอาจารย์ใหญ่ดาวลิงเธอก็ช่วยโกหกและก็ปกปิดครอบครัวของบลูมซึ่งนั่นจึงทำให้พ่อและแม่ของเธอนั้นคิดว่าอันเฟียเป็นโรงเรียนประจำนานาชาติในสวิตเซอร์แลนด์พอไอชาเธอรู้ว่าพ่อและแม่ของบลูมพวกเธอเป็นมนุษย์เธอก็ถึงกับงงว่าทำไมพวกเขานั้นจึงได้ให้กำเนิดลูกที่เป็น fairy ได้บลูมเธอก็เลยตอบกับ roommate ของเธอไปว่าอาจารย์ดาวลิงเธอพูดบอกกับฉันว่าฉันคงมี fairy อยู่ในแผนภูมิของตระกูลฉันอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเหมือนกับสายเลือดเวทมนต์ที่แฝงตัวมานานซึ่งในห้องพักของทั้งห้าสาวนี้มันก็มีสเตลล่าเท่านั้นที่เธอนั้นเป็นเด็กปีสองส่วนสาวๆที่เหลือพวกเธอก็ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กปีหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาโรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้ทางด้านเทอร่าสาวผู้รักในต้นไม้และก็ความสนุกสนานซึ่งเธอนั้นก็นอนพักอยู่กับ roommate ที่ชื่อว่ามิวซ่าแต่ด้วยความที่เทอร่าเธอมีนิสัยส่วนตัวที่ชอบพูดมากเป็นพิเศษจึงทำให้ roommate ของเธอต้องใส่หูฟังตลอดเวลาเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ได้ยินเสียงพูดของเทอร่าภาพก็ตัดไปที่สกายกับลิฟสองหนุ่ม specialist ที่พวกเขานั้นจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในชั้นเรียนในการฝึกฝนทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าแทนที่จะใช้เวทมนต์และอาจารย์ที่สอนทักษะการต่อสู้ให้พวก specialist ทุกคนนั่นก็คืออาจารย์ซิวาซึ่งอาจารย์ซิวาเขาก็พูดบอกกับนักเรียนปีหนึ่งทุกคนว่าเหตุผลที่โรงเรียนแห่งนี้ต้องมี specialist อย่างพวกเธอนั่นก็คือพวกเราคือปราการด่านแรกที่เป็นแนวป้องกันให้กับทุกๆคนที่อยู่ในโดม barrier เพราะถ้าหากไม่มี barrier นี้แล้วล่ะก็อสูรกายในตำนานที่สุดแสนจะโหดร้ายอย่างเบิร์นวันมันก็จะสามารถบุกเข้ามาที่อันเฟรียนี้ได้และพวกเธอก็จะไม่มีคำว่าปลอดภัยอีกต่อไปและอาจารย์ซิวาเขาก็ยังพูดบอกกับนักเรียนทุกคนอีกว่าตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเคยเห็นเบิร์นวันอีกเลยนับตั้งแต่การสังหารมันครั้งสุดท้ายเมื่อสิบหกปีที่แล้วและในขณะนั้นเองลิฟเด็กหนุ่มปีสองเขาก็แอบออกไปที่ด้านนอก barrier และเขาก็ได้เจอกับศพของชายเลี้ยงแกะคนหนึ่งที่นอนตายอยู่รอบแนว barrier ของอันเฟีย จึงทำให้อาจารย์ใหญ่กับซิวาและก็เบนพวกเขาออกมาสำรวจที่เกิดเหตุซึ่งเบนเขาก็เจอร่องรอยขี้เถ้าที่มันมีลักษณะคล้ายกับพวกเบิร์นวันอยู่ที่ร่างกายของชายเลี้ยงแกะคนนี้และข่าวของศพคนเลี้ยงแกะคนนี้มันก็ไปถึงหูพวกเด็กๆในอันเฟียอย่างรวดเร็วและเนื่องจากเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้พวกเขาก็ยังไม่เคยปะหน้าหรือเห็นเบิร์นวันมาก่อนพวกเขาก็เลยยังไม่รู้ถึงความน่ากลัวและความโหดของอสูรกายตัวนี้ภาพก็ตัดมาที่เบลียทิสเธอก็เดินตรงมาที่ห้องอาจารย์ใหญ่พร้อมกับพูดบอกอาจารย์ดาวลิงว่าเธอนั้นเป็นแฟนตัวยงของคุณ และเท่านั้นยังไม่พอเบลียทิสเธอก็ยังพูดบอกอาจารย์ดาวลิงอีกว่าเธอนั้นรอชั่วชีวิตเพื่อที่จะได้มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้และเธอก็หลงไหลเกี่ยวกับประวัติและก็ความลึกลับที่อันเฟียสถาบันเวทมนต์แห่งนี้แต่ทว่าทางด้านอาจารย์ใหญ่เธอก็เลยพูดตอบกลับเบียทิสไปสั้นๆว่าถ้าหากเธออยากศึกษาประวัติของโรงเรียนเธอก็ควรไปศึกษาที่ห้องสมุดนะไม่ใช่มาหาฉันถึงที่ห้องอาจารย์ใหญ่แบบนี้ภาพก็ตัดมาที่งานเลี้ยงปฐมนิเทศวันเปิดเรียนของอันเฟียสกายเขาก็ยังตามมาพูดคุยกับบลูมเขาก็พูดบอกกับเธอว่าถ้าหากเธอออกไปไหนมาไหนคนเดียวที่ด้านนอกและถ้าหากเธอต้องการคนคอยไปคุ้มกันฉันก็ยินดีนะและระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นจู่ๆสเตลล่าเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดคุยกับสกายแฟนเก่าของเธอว่าบลูมเด็กปีหนึ่งที่เธอกำลังยืนคุยด้วยเธอเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันและฉันก็ยังเป็นพี่เลี้ยงของเธออีกด้วยซึ่งตอนนี้บลูมเธอก็เดินผ่านบาเรียของโรงเรียนเดินออกมาที่ด้านนอกซึ่งเธอก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าลึกตอนนี้เธอนั้นอยากจะลองใช้และควบคุมพลังธาตุไฟของเธอและเธอก็ย้อนนึกถึงเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับแม่และทันใดนั้นเองเปลวไฟมันก็ค่อยๆพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเธอซึ่งมันก็ค่อยๆลุกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและในขณะนั้นเองไอชาที่เธอชอบหนีออกมาว่ายน้ำออกกำลังกายที่ด้านนอกนี้เช่นเดียวกันซึ่งเธอก็สังเกตเห็นว่าบลูม รูมเมทของเธอกำลังจะควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้และในขณะที่บลูมกำลังเสียการควบคุมซึ่งพลังธาตุเปลวไฟของเธอนั้นมันก็กำลังบุกจู่โจมเพื่อนร่วมห้องของเธอจึงทำให้ไอชาเธอไม่มีทางเลือกใช้พลังธาตุน้ำของเธอจัดการโจมตีพลังของบลูมจนเปลวไฟที่ร่างกายของบลูมนั้นดับลงและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็กลับเข้ามาที่ด้านในโรงเรียนไอชาเธอก็พูดบอกกับบลูมว่าเมื่อกี้นี้เธอเกือบจะเผาฉันให้ตายทั้งเป็นแล้วและถ้าหากเธอยังไม่รู้จักวิธีควบคุมมันเธอก็ไม่ควรจะออกมาข้างนอกคนเดียวแบบนี้ซึ่งบลูมเธอก็เลยพูดตอบกลับไอชาไป ว่าก่อนหน้านี้ฉันเคยใช้เวทมนต์ครั้งแรกตอนที่ฉันไม่รู้สึกตัวและพลังของมันก็ทำร้ายคนในครอบครัวของฉันซึ่งนี่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ฉันอยากจะควบคุมพลังของฉันให้ได้และบลูมเธอก็เล่าถึงอดีตย้อนถึงเรื่องที่เธอนั้นทะเลาะกับแม่ให้กับรูเมทฟังว่าพลังของฉันมันทำให้แม่ของฉันเกือบตายพอความโกรธของฉันมันเริ่มทวีความรุนแรงเปลวไฟในร่างกายของฉันมันก็โผล่ออกมาและเท่านั้นยังไม่พอพอเปลวไฟมันลุกมันก็ยังพุ่งไปทำร้ายพ่อและแม่ของฉันจนทำให้ห้องนอนของพวกเขา ไฟไหม้กลายเป็นจุนจนท้ายที่สุดแล้วแม่ของฉันก็ถูกไฟคอกระดับสามเผาไหม้ตามร่างกายและหลังจากเหตุการณ์นี้ฉันก็พยายามหนีออกจากบ้านไปนอนที่โกดังสุดน่ากลัวใกล้ๆบ้านของฉันซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าฉันก็กลัวพลังของฉันทำร้ายคนที่ฉันรักอีกและพอไอชาเธอได้ยินเรื่องราวที่บูมเล่าให้ฟังเธอก็เลยพูดตอบกลับบูมไปว่าน่าแปลกใจที่เธอสามารถดึงพลังเวทมนต์ของเธอออกมาใช้ได้โดยไม่ต้องพยายามเลยซึ่งมันน่าสงสัยว่าเธอไม่น่าจะมาจากสายเลือดที่แฝงตัวอยู่ และเท่านั้นยังไม่พอไอชาเธอก็ยังพูดบอกกับเธออีกว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมที่เธอจะถูกพ่อและแม่ของเธอรับมาเลี้ยงและหลังจากนั้นบลูมเธอก็ยังเล่าให้เพื่อนของเธอฟังต่ออีกว่าแม่ของฉันเล่าให้ฟังว่าหัวใจของฉันนั้นมันเต้นผิดปกติตอนที่ฉันอยู่ในท้องแม่แต่ทว่าพอแม่คลอดฉันออกมาได้หนึ่งวันอาการนี้มันก็หายไปซึ่งพอไอชาเธอยินแบบนี้เธอก็ถึงร้องอุทานพูดตอบกลับบลูมไปว่าพระเจ้าเธอเป็น changeling ซึ่งมันก็คือทารก fairy ที่ถูกสับร่างกับทารกมนุษย์ตอนเกิดซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นตำนานที่พวก fairy อย่างพวกเราเล่าขานต่อกันมาเท่านั้นเพราะมันก็แทบจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วซึ่งไอชาเธอก็ยังพูดบอกกับบูมอีกว่าเธอนั้นทรงพลังและเห็นได้ชัดว่าเธอต้องเป็นสายเลือดบริสุทธิ์แน่ๆพอบูมเธอได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยยิ่งรู้สึกสับสนในสิ่งที่เธอได้ยินภาพก็ตัดมาที่ลิฟต์ในขณะที่เขากำลังจิบเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์เพลินๆอยู่นั้นเขาก็เดินเข้ามาหาเด็กปีหนึ่งพร้อมกับกำลังบังคับแกล้งให้เด็กปีหนึ่งดื่มเครื่องดื่มที่เขานั้นกินอยู่พอเธอร่าเธอเห็นเธอจึงตัดสินใจเดินลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดบอกกับรุ่นพี่อย่างลิฟว่าคุณคงคิดว่าตัวเองนั้นแน่มากถึงได้มาแกล้งเด็กปีหนึ่งอย่างพวกเราปีที่แล้วคุณมันก็แค่เด็กเนิร์ดที่แฝงตัวเข้ามาแต่ทางด้านลิฟเขาก็ยังพูดเหน็บเธอร่าถึงรูปร่างความอ้วนของเธอพอเธอร่าเริ่มฉุนเธอจึงตัดสินใจใช้พลังธาตุดินของเธอสั่งต้นไม้ที่อยู่บริเวณแถวนั้นให้มันเลื้อยเข้ามาจัดการสั่งสอนรัดคอลิฟจนเขานั้นแทบหายใจไม่ออกและหลังจากที่บลูมเธอได้ยินเรื่องเล่าถึง changeling เธอก็พยายาม search หาข้อมูลหาที่มาของมันซึ่ง changeling นั้นมันก็คือความน่ากลัวของทารก fairy ที่มีพลังอำนาจที่ทรงพลังเธอก็ตัดสินใจ หยิบรูปครอบครัวขึ้นมาดู ซึ่งตอนนี้เธอก็เริ่มรู้สึกสับสน ว่าพ่อและแม่ของเธอนั้นเป็นครอบครัวของเธอจริงๆหรือเปล่า และทันใดนั้นเองสเตลล่าเธอก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดคุยกับเธอ และเท่านั้นยังไม่พอ เธอก็ยังจำแค้นฝังใจที่สกายแฟนเก่าของเธอนั้น เขามีท่าทีสนใจน้องใหม่ปีหนึ่งอย่างบลูม สเตลล่าเธอตัดสินใจให้แหวนผ่านมิติของเธอให้กับบลูม เอาไปใช้ข้ามโลกคู่ขนาน ให้เธอนั้นกลับไปหาพ่อและแม่ของเธอ แต่ทว่าพอเทอร่ารู้ เธอก็รู้ดีว่าเมื่อปีที่แล้ว มันก็เกิดเรื่องแย่ๆขึ้น กับผู้หญิงที่เข้ามาวุ่นวายกับสกาย สเตลล่าเธอก็เลยพูดตอบกลับไปว่าฉันก็แค่ให้แหวนของฉัน ให้เธอนั้นกลับไปหาครอบครัว และมันก็มีประตูมิติอยู่ในสุสานเก่าที่ด้านในป่าหลังโรงเรียน ซึ่งแผนการของสเตลล่านั้น เธอก็ต้องการให้บลูมออกไปเผชิญในโลกที่น่ากลัวตามลำพัง พอที่ด้านนอกนี้ เธอก็รู้ดีว่ามันมีสัตว์ประหลาดหรืออสูรกายที่อยู่ด้านในป่าลึกนั้นด้วย ซึ่งหลังจากที่บลูมใช้พลังอำนาจของแหวนข้ามมิติข้ามกลับมาที่โลกแรกแล้ว เธอก็ตัดสินใจแอบมองพ่อและแม่ของเธอ พร้อมกับใช้โทรศัพท์พูดคุยกับครอบครัวของเธออีกด้วย เธอพูดไป เธอก็ร้องไห้ไป เนื่องจากเธอนั้นเสียใจที่เธอเองเป็นต้นเหตุทั้งหมดที่ทำให้แม่ของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ถูกไฟคอก และหลังจากที่เธอกำลังจะกลับไปที่อันเฟียด้วยความไม่ตั้งใจ บลูม เธอก็ได้เจอกับอสูรกายตัวหนึ่ง และด้วยความตกใจกลัว เธอดันทำแหวนข้ามมิติของสเตลล่าร่วงหล่นไปที่ท่อระบายน้ำด้านล่าง ซึ่งในระหว่างที่เธอนั้นกำลังเอื้อมมือลงไปหยิบมัน เจ้าอสูรกายตัวนี้มันก็ดังพุ่งเข้ามา พร้อมกับหยิบแหวนของสเตลล่าไป จึงทำให้บลูมเธอต้องตัดสินใจรีบวิ่งหนีกลับขึ้นไปที่ด้านบน และเธอก็ได้เจอกับอาจารย์ใหญ่ดาวริง ซึ่งเธอก็ชี้ทางให้กับบลูม ให้เธอนั้นรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ และพอเธอสามารถหนีออกมาที่ด้านนอกได้สำเร็จ ทั้งบลูม มิวซ่า เทอร่า และก็ไอชา ที่พวกเธอทั้งสามคนนั้นก็รีบตามมาสมทบ เพื่อจะมาช่วยเพื่อนของเธอ ซึ่งตอนนี้พวกเธอทั้งสี่คนก็ได้เห็นอาจารย์ใหญ่ดาวลิงใช้พลังของเธอจัดการกับเจ้าอสูรกายตัวนี้ เทอร่า เธอก็เลยพูดบอกกับเพื่อนๆของเธอ ว่าฉันมั่นใจว่าสิ่งที่พวกเราเห็นนั่นคืออสูรกายที่ชื่อว่าเบิร์นวัน บลูม เธอก็เลยพูดตอบกับเพื่อนๆของเธอไป ว่าอสูรกายตัวที่เทอร่าพูดถึง มันก็เอาแหวนข้ามมิติของสเตลล่าไป ภาพก็ตัดไปที่สเตลล่า ในขณะที่เธอนั้นหลอกให้เด็กปีหนึ่งให้ออกไปประจนภัยที่โลกภายนอก แต่ทว่าตัวของเธอเองก็แอบเข้ามาหาสกายที่ห้องพักของพวก specialist และเท่านั้นยังไม่พอ เธอยังแกล้งพูดยั่วกับสกาย ว่าถึงเราจะเลิกกันแล้ว แต่ฉันก็หึงเธอ ที่เห็นเธอนั้นแอบไปคุยกับบลูมเด็กปีหนึ่ง ซึ่งฉันก็เพิ่งทำเรื่องโง่ๆบางอย่างไป ซึ่งตอนนี้เด็กปีหนึ่งพวกนั้นเขาคงโกรธฉันมาก ฉันคงไม่มีหน้ากลับไปนอนที่ห้องเดียวกับพวกเธอ และสเตลล่า เธอก็พยายามใช้มารยาของเธอนั้นพูดเกลี้ยกล่อมกับสกาย ว่าเธอขอนอนค้างคืนที่นี่สักคืน และพอรุ่งเช้า เธอก็จะรีบกลับออกไป และหลังจากจบเรื่องแล้วอาจารย์ดาวลิงเธอก็พูดบอกอาจารย์ซิวาว่าเธอจับเบิร์นวันมัดล่ามโซ่เอาไว้ที่โรงนาแห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้มันก็ยังคงอยู่ในโลกมนุษย์แต่ทางด้านอาจารย์ซิวาเขาก็พูดตอบกลับเธอไป ว่าคุณควรจะฆ่ามันซะและเอามันกลับมาที่โลกคู่ขนานแห่งนี้จึงทำให้อาจารย์ดาวลิงต้องตัดสินใจพูดตอบกลับอาจารย์ซิวาไปว่าฉันให้เบนทำน้ำมันจากดอกแซนบัคในเรือนต้นไม้ซึ่งยานี้มันก็น่าจะทำให้มันไม่รู้สึกตัวไปอีกสักพักและที่ฉันทำแบบนี้ฉันต้องการเข้าไปในหัวของมันและรู้ให้ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันมีเรื่องอะไรแอบแฝงอยู่อีกหรือเปล่า และเธอก็ยังพูดบอกกับซิวาอีกว่าเธอเจอเชนลิงในโลกแรกซึ่งเชนลิงที่เธอนั้นพูดถึงนั่นก็หมายถึงนักเรียนปีหนึ่งที่ชื่อว่าบลูม ที่เธอนั้นถูกทิ้งไว้ที่โลกมนุษย์เมื่อสิบหกปีก่อนและถูกครอบครัวนี้เลี้ยงมาจนโตจนกระทั่งฉันไปพบเธอเข้าและให้เธอนั้นย้ายมาอยู่กับพวกเราที่อันเฟียซึ่งตอนที่เธอเกิดนั้นมันก็ตรงกับเหตุการณ์ที่เบิร์นวันตัวสุดท้ายถูกพบเห็นซึ่งฉันก็คิดว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้มันน่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกัน และฉันก็ต้องรู้ให้ได้ว่าเรื่องนี้มันคืออะไรและในคืนนี้เองจู่ๆก็มีนักเรียนบางคนข้ามเขตบาเรียของอันเฟียออกมาที่ด้านนอกและเท่านั้นยังไม่พอนักเรียนคนนี้เธอก็ยังแอบเข้ามาที่โรงนาที่อาจารย์ใหญ่ดาวลิ่งนั้นแอบซ่อนอสุรกายไว้และเท่านั้นยังไม่พอนักเรียนคนนี้เธอยังใช้พลังไฟฟ้าของเธอนั้นช็อตใส่ไปที่อสุรกายที่ชื่อว่าเบลินวันซึ่งนักเรียนสาวคนนี้นั่นก็คือเบลียทิสเธอจ้องมองไปที่มันพร้อมกับพูดบอกอสุรกายตัวนี้ว่าอรุณสวัสดิ์แสงสว่างของฉันและตอนที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ